ได้ไพ่เดินทาง ได้ไพ่เดินทางนะ จะไปไหน ได้ไพ่เดินทางระวังทะเลาะกับแฟน ลูกหรือคนใกล้ชิดนะ อืม คนใกล้ชิดนี่อยู่กับใครอ่ะ บางทีก็โทรไปทะเลาะ เออ อยู่ใกล้ใคร ถ้ามีเจ้านาย หรือบริวารนี่ นี่ไพ่ดาบนี่ มันแปลว่าคำพูด โอ้โห ได้ไพ่สิบเหรียญเนาะ ได้ตังค์นะ เงินเข้านะ ต้นสัปดาห์เนี่ย กับกับปลายสัปดาห์พฤษภได้ตังค์รับตังค์รับเงิน เงินก้อน วาสนาไม่เท่ากัน หมื่นแสนพัน พิมพ์มาเลย ได้ตังค์ครับสัปดาห์นี้ นี่ไง มาจากงาน มาจากครอบครัว มาจากเงินที่เราควรจะได้นะครับ ที่เราต้องได้ บางทีก็ได้จากครอบครัว บางทีก็ได้จากงาน นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ คุณแคทริยา รับเงินครับเนี่ย โอ้โห เงินก้อนเลยเนี่ย หมื่นแสนล้าน ไม่เท่ากันนะ รับไปเลยครับพฤษภรับไหม พิมพ์ อืม ไม่รู้แหละ ไพ่มันอยู่ตำแหน่งเนี้ย มันอยู่ตำแหน่งอนาคตนี่นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือ ชาวราศีพฤษภเนี่ย อารมณ์ร้อน ความรักความสัมพันธ์ถ้ามีเปรียบเสมือนคลื่นใต้น้ำ แปลว่าอะไร ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน เออ ยามไม่รักยามชังนี่โอ้โหเกรี้ยวกราดนะครับ ระวังอารมณ์ชั่ววูบนะ อารมณ์แรงๆ พูดกันดีๆ อย่าพูดพูดสุภาพหน่อย ไม่งั้นแล้วคุณกับคนรักเนี่ย อารมณ์เสียน้ำใจกัน แฟนก็จะเสียน้ำใจด้วย เพราะตำแหน่งคู่ครองนี่มันแปลว่าความขัดแย้งนะ ยกเว้นกรณีเดียว คู่ครองเขามีมีสุขภาพไม่ค่อยดี ต้องดูแลสุขภาพเขาหน่อย อย่าปล่อยปละละเลยกันนัก ถ้าคู่ครองสุขภาพไม่ดีก็ต้องพูดกับเขาว่าเพราะให้กำลังใจเขา นะ ตัวคุณเองระวังเรื่องคำพูด บางทีแฟนก็จะอารมณ์ตามเราอะขึ้นตามเรา ไม่ยอมกัน นะ อันนี้มันจะทายคลุมไปถึงเจ้านายหรือพ่อแม่ด้วย คนในบ้านนะ มันจะทายคลุมไปแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้มันก็จะบอกถึงปิดประตู ปิดดูแลเรื่องไฟ เรื่องฟืนนะ บางคนต้องล้างแอร์แล้ว บางคนต้องปั๊มน้ำต้องดูแลแล้ว เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย อันนี้เตือนนะ บางทีมันปล่อยไว้นานเดี๋ยวมีปัญหานะ เดี๋ยวลืมปิดตรงนั้นปิดตรงนี้ ที่อยู่อาศัยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำก็ได้นะครับ เนี่ยไพ่น้ำ สัปดาห์นี้ชาวราศีพฤษภมีดวงเดินทางนะครับ การเดินทางเนี่ยอย่างหงุดหงิดนะ อย่าหงุดหงิด อย่าไปในที่ที่ทุรกันดารหรือที่ที่น้ำท่วมนะครับ แล้วก็ ค่อยๆไป จะพูดจะจาอะไรก็ยิ้มดีไปก่อนอารมณ์ดีไปก่อนเงินจะได้เข้าเยอะๆนะครับวันที่จะหงุดหงิดง่ายก็คือวันที่เก้ากับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง <laughs> นะถ้าไปกับแฟนหรือไปกับคนในครอบครัวด้วยระวังไปทะเลาะกันในระหว่างในรถนะสิบสาม สิบสี่ดีจ้าวันที่สิบสี่เจอคนเยอะยิ่งดีเลยนะเป็นการเสริมดวงชะตาถ้าไปทำบุญนะไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับช่วงวันที่สิบสาม สิบสี่การงานการเงินดีนะครับวันพรุ่งนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่ครับสัปดาห์นี้มีดวงได้เงินก้อนในขณะเดียวกันรายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะชาวราศีพฤษภหลายคนกำลังคิดถึงเรื่องของดูแลสุขภาพเรื่องของการต่อเติมที่อยู่อาศัยหรือปรับปรุงที่อยู่อาศัยอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับครอบครัวและที่อยู่อาศัยรวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะอาจจะต้องจ่ายให้กับลูกบริวารต่างๆพวกนี้มีรายจ่ายที่รออยู่นะครับการซื้อการขายต่างๆพวกนี้ต้องอาศัยการโฆษณาประชาสัมพันธ์จะซื้อบ้านขายรถ โดยเฉพาะการขายเนี่ย ถ้าไม่ลงมือทำจะขายได้ช้านะฮะโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ดีมีโอกาสได้รับเงินก้อนรออยู่ในอนาคต เอาเป็นว่าขอให้ได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยแล้วกันสีเหลืองทองเป็นสีเสริมดวงชะตานะครับ มีเรื่องอะไรที่ต้องปรับปรุงต่อเติมศึกษาหาข้อมูลให้พร้อมอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ เรื่องช่าง นะจะซ่อมแซมอะไรสืบราคา ดูคนที่มีฝีมือซะหน่อย ดูรีวิวสักนิดหนึ่งจะดีมากขึ้น นะ เลขหน้าไพ่ เป็นเลขเก้าสองหนึ่ง คนโสดนะ อืมคนโสดคนไม่ไพ่แบบเนี้ยอย่าเพิ่งรีบมีแฟน จะเจอคน ที่เข้ากันลำบาก นะครับ ถ้าแฟนคุณไม่สบาย ดูแลเขาให้กำลังใจพูดกันดีๆสัปดาห์นี้สำคัญที่คำพูด